ใส่กำไรที่ห้อยหลวงปู่แล้วเข้าห้องน้ำทำธุระส่วนตัวโดยเฉพาะผู้หญิงมันจะบาปไหมคะ
บาปมันอยู่ที่เราคิด
อืม
เราคิดว่ามันบาปคือบาป เราคิดว่ามันบุญก็คือบุญ
อืม
บาปกับบุญมันอยู่ด้วยกัน
อืม ค่ะ
ถ้าเองคิดถึงบาปบาปนะคิดถึงบุญก็บุญ
อืม
เพราะจิตเองนั่นน่ะมันก็มีทั้งบุญและบาป ถ้าเองบันทึกบุญมันคือบุญ เพราะนั้นบุญกับบาปอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
มีคนถามเรื่องพวกนี้เยอะแยะสมัยอยู่กับท่านนะโดยเฉพาะพวกใส่แหวน ท่านตอบคำเดียวแค่นั้นนะ เองออกมาจากไหน
โอ้
จบเลย
จริงเลย
รวมที่ไหนก็ได้ท่านบอก ของดีอยู่ที่ไหนก็ดี ของไม่ดีอยู่ที่ไหนมันจะดีได้ยังไงท่านบอก
ค่ะ
ก็จบแล้วไง
อืมเหมือนหลวงปู่จะบอกว่าอวัยวะของร่างกายคือเรื่องของธรรมชาติ
โอ้
คำว่าบุญกับบาปคือสิ่งที่สมองและจิตเรานึกปรุงแต่งไว้ว่าอันนี้ดีอันนี้ไม่ดี
ถูกต้อง
โอ้ ถ้าใจเรานึกดีอย่างเงี้ยการที่หลวงปู่ตอบมาอย่างเงี้ยให้มองเรื่องของร่างกายเป็นธรรมชาติ
ถูก
แล้วอย่างเงี้ยสำหรับพวกเราอะค่ะต่อไปเนี้ยเจอพระหลวงปู่หลวงตา เราจะมองข้ามพวกเนี้ยแล้วก็บันทึกบุญยังไงได้บ้างคะหลวงตา
ก็นึกถึงพระ
อ่า
มองเห็นพระ ตาเราเห็นรูปจิตจะสัมผัสนามธรรม มันเป็นความรู้สึก
ค่ะ
รู้สึกอยู่กับบุญ
อ๋อ
เพราะพระคือผู้มีบุญ
ค่ะ
ว่าท่านจะรวมเป็นพระได้เนี่ยท่านก็เวียนว่ายตายเกิด เหมือนกับเรานี่แหละ
อืม
พระพุทธเจ้าก็มาจากคนที่นั่งอยู่นี่แหละ คนที่นั่งอยู่ที่นี่ในอนาคตอาจจะเป็นพุทธพุทธะก็ได้
โอ้
เอาเรื่องจริงนะ
ค่ะ
ท่านบอกเองสามารถจะเป็นนะอะไรก็ได้ คือปัจจุบันนะ ถ้าเองปรารถนาอะไรเองสร้างไปเรื่อยๆเนี่ย มันอยู่ที่ความเข้าใจการเวียนว่ายตายเกิด การเกิดการตายนะถ้าเข้าใจถ้ามีความเชื่อ เชื่อเรื่องกรรมเรื่องนรกสวรรค์เรื่องการเวียนว่ายตายเกิด เองก็เกิดเกิดอยู่แล้วท่านว่าเองจะปรารถนาอะไรก็ได้ในอนาคต